สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีต้มบักหอยเด้อพี่น้อง อาหารแลงมื้อนี้ ต้มบักหอยขี้กระต่าย แจ่ว บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาถ่าย นี่มีกุ้งแม่น้ำคองตัวใหญ่ๆ เลย สิขั่วพี่น้องเอ้ย สิขั่วกุ้งแม่น้ำคอง หอยเนี่ยต้มแล้วแล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ หน่วยบักใหญ่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ก็ใหญ่ๆ หน่วยน้อยก็น้อยน้อย
ใช่ค่ะ มันเป็นอันตลอด มันได้บ่รู้
ขั่วกุ้ง ขั่วกุ้ง ขั่วกุ้งคลอง ขั่วกุ้งแม่น้ำคอง
ใส่น้ำหลายๆ อย่ามันบ่สุก
เฮ้ย มันสิยากหยังกุ้ง ใส่น้ำหน่อยเดียวมันก็สุก อันนี้ใส่หลาย
มันบ่แม่นสิตัวน้อย เบิ่งแน่ผู้
อันนี้มันเป็นต้มกุ้งเลยเด้อพี่น้องนี่นะ นี่ขั่วกุ้งมันเป็นต้มกุ้งแล้ว ปลาแล้วยันบ่สุก
ลาบแซ่บได้กุ้งใหญ่ซะนี่ครับ มีเวลา
เขาเจ้าขายโล 200 ได้กุ้งอันนี้นะ โล 200 บาท กุ้งแม่น้ำคอง หมากม่วงแก้วก้นซอย โอ้ย กิน
อาบแล้วบ่น้ำ เฮ้ย กินข้าวแล้วแล่นมาหาอาบน้ำ
หมดแล้ว ขั่วกุ้ง ไผออกติบข้าวนะ ไผออก เบิ่งมีหยังในตู้ มีหยังในตู้ แหน่ข้าวปุ้นมาแต่ไสนี่นะเว้ย
อุ้นซื้อไว้ก็ไปลุกกินแล้วบัดนี้คือเพิ่นก็บ่ได้พากัน กินซ้ำกินแนวอื่น น้ำมันก็เลิกไปให้บักนูน กับอันนั้นมันตัวนั้นเรือ ซื้อข้าวปุ้น 40 บาท ไปแล้วเลิกบ่พากันกินซ้ำ
นั่นเนี่ยไปเอาน้ำมันมากินนะแม่ซะ
น้ำมันจะให้เขาบักนูนกินเลยเด้ ตอนมันให้เขาบักนูนอันนั้นถ้วยนึง ทีนี้จะถึงมาไว้ตะ ว่ากินแนวอื่นหลายอย่างซื้อมาเลย
โอ้ย ใส่น้ำหลายโพดเลยพี่น้อง เพื่อสิแห้ง มันเป็นต้มกุ้งเลย
มันสวยนึกพอมันก็ซื้อกับปุ้นนะ
มันใส่น้ำหลายโพดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำหลายโพด มันสิเลยนั่นแห้ง มันสิเป็นต้มกุ้งแล้วคั่วกุ้งกัน มันนั่นแห้งพี่น้อง ค้างไว้นี่ซะก่อน ไปกินต้มหอยก่อน เอาไม้จิ้มออกแล้ว
ออกเลย มันจะยังใส่ไม่ได้ออกมา
เอาเนี่ยไปใส่เปลือกมันก่อนซะ
มันจางที่มันปลายที่เข้มไป บอกมันจาง
มามาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน กินกับต้มบักหอย อาหารบ้านเฮา ก็ส่ำนี้แหละ อาหารบ้านเฮา
มือ
หน่วยก็บ่ใหญ่ บักหอยก็ กินอยู่อ้วน บักหอยกินอยู่
บุ
คือบ่ฮู้เลย
ซิม
ของแซ่บ
บ่ฮู้ว่าบ่กินก็คือบ่กิน
หน่วยบักใหญ่อะ หัวบ่ใหญ่ หัวโกนๆ
อ้าว หัก
นี่ก็มันเสียว
เดี๋ยวหักหายติด
จับดูอ้วน จับบักหอยดู
โอ้ย ดูเหมือนหน่อยไปเลย
โอ้ย ไม้ก็หักซ้ำ
มีแต่โตหักๆ
โอ้ย ไม้หักแล้ว ไม้อ่อนโพด ไม้อ่อนโพด เบิ่งไปหาไม้ใหม่ก่อน
ใช้ตัวใหม่มาสิหาไปให้เบิด
มันหักเบิดเลย นี่เอาไม้ ไม้จิ้มลูกชิ้นนี่
โอ้ย หัก
มันหัก มันอ่อน ไม้อัน ไม้
มันบ่มีอันทั้งอัน มันบ่มีตีน
อุ้ย
โอ้
โอ้
นาทีก็กินบ่บักหอยนะ
ย กิน โอ้ย
แจ่วขิง
หวานเนาะ
ไข่มันแบบบน
หัวใหญ่หวานได้
แซ่บ
มาคันบ่กิน หนัง
มื้อนั้นนะคือถ้ามันน่ะมีแต่หัวนี่ใหญ่กว่านี้
มันหักค่ะ
หวานพวกหัวใหญ่ หัวหน่อยหยาบๆ
กินรสนะไข่มัน บ่แม่นขี้
อาหารกินอาหารแลง
แต่ว่าตัวหักค่าใส่ ยันยำไปพร้อมกับใหม่ดิ
โอ้ยก็ยามนั้นแหละ
ลูกกินบักฮ้อยเพิ่นบ่กินบักฮ้อยนี่ป่ะ กินข้าวกับหยังนั่นน่ะ
บ่เบิ่งบ้านเฮา
ใส่หมู ใส่กรอก
มันยอมกินก็อิ่มแล้วฮะ มันกินเป็นคือหยัง เจ็บท้องแรงแล้ว <coughs> ง่ายตะกี้ เราเคยเจ็บ กินหอยโข่งกิโล
อืมเบิ่งกุ้งก่อน ว่ามันแห้งแล้วบ่
แห้งแล้วบ่จ๊ะ
ใกล้สิแห้งแล้วน้ำก็
ที่พ่อเราบอก บ่เป็นเลย ตั้งใจ
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง
มันเป็นกุ้งคลอง
ไว้พ้อกันคลิปหน้าสบายดี
สอน